สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็พบเจอกันอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกใบตรวจหนึ่งนะครับที่ ได้ เอามานำเสนอให้ FC นะครับ น้องใหม่นะครับ ก็ รีวิวให้ FC ทั้งฉบับนี้นะครับ ใหม่ล่าสุดนี้ก็เป็น 3 ฉบับนะครับ ที่ผ่านมาก็ เริ่มจับจุดได้เริ่มดีพอสมควรเลยนะครับแอดก็เลยเอาทั้ง 3 ฉบับเนี่ย มารีวิวควบคู่กับฉบับใหม่ 2 ฉบับนะครับ เก่าแล้วก็ฉบับใหม่นะครับเท่ากับ3ฉบับเลย เก่า 2 ใหม่ 1 เอามาให้ FC ได้รับชมกันเนาะซึ่งก็ ถ้า FC ชอบก็คอมเมนต์ บอกมาได้ว่า จะเอาต่อนะครับ เอาต่อแล้วก็ คอมเมนต์บอกว่าเอาต่อก็เข้ามาชมให้แอดด้วยนะครับ FC ที่ อยากชมนะครับ ของม้าสีหมอกคูณ2นะ FC ม้าสีหมอกคูณ2แอดก็ลืมบอกไป นะครับม้าสีหมอกคูณ2ซึ่ง ก็เริ่มจับจุดจับทางได้แล้วนะครับ ก็เริ่มน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้า FC ชอบก็คอมเมนต์บอกมาใต้คลิปได้นะครับ หรือถ้า ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวแอดก็จะพิจารณาว่าจะตัดฉบับไหนออกบ้างเพราะว่าต้นทุน ขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัว FC นะครับ จากฉบับละ 5 เป็นฉบับละ 10 ทางร้านค้าเขาก็บอกมา เขาบอกแอดมาว่า ใครเอาฉบับไหนไม่เอาฉบับไหนให้บอกด้วย ร้านค้าไม่อยากรับมาแล้ว พอบอกไม่เอาแล้วร้านค้าเขาต้องรับ ต้นทุนไว้เอง คือเขาจะขาดทุนนั่นเองกำไรเขาน้อยนะครับเขาก็เลยบอกฝากไว้ว่า คนที่เอาของเขาประจำโดยเฉพาะแอดเนี่ยเป็นรายใหญ่เลยแหละนะครับ เจ้าใหญ่สุดที่เอาเยอะมาก10 กว่าฉบับนะครับ ก็เลยบอกเขาว่าแอดก็เอามาทั้งหมด แต่ว่า ถ้าแอดก็บอก FC แล้วถ้า FC อยากจะช่วยแอดบ้างแอดไม่มีทุนเลยนะครับ อยากจะช่วยแอดบ้างก็ แจ้งความประสงค์ได้5 บาท 10 บาท แล้วแต่ FC แอดจะได้ลงหมายเลขบัญชีใต้คลิปให้ FC นะครับ ที่ผ่านมาก็ยัง FC ก็ยังเงียบอยู่นะครับ ที่แอดลงไปว่าถ้าจะแจ้งความประสงค์จะช่วยแอดบ้างค่าสมุดหมึกปากกาค่าใบตรวจนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ช่วยแอดแอดก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่งหลังวันที่ 16 นะครับ ว่าแอดควรจะ ยุบใบตรวจ เหลือกี่ใบหรือว่าจะคงไว้อย่างเดิมสักกี่งวดนะครับ แอดบอกตรงแอดไม่มีทุนจริงๆนะครับ FC ก็เลยบอกกล่าวฝาก FC ไว้ ถ้าอยากจะช่วย support แอดบ้างก็จะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เอาก่อนอื่น ที่จะไปยาวๆไม่คุยกันต่อละประมาณนี้ นี่ครับ คำเตือนนะครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นถึงจะเป็นใบตรวจก็ต้องย้อนหลังเพื่อการดู การเดินหน้าว่าอาจารย์ไหนเข้าอาจารย์ไหนไม่เข้านะครับเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนถึงผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริม ให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้แหละ FC นะครับ ก็แอดมาคิดดูนะครับก็จะบอก FC ว่า ถ้าสมมุตินะครับถ้า FC ไม่ได้ช่วยแอดเลยอะไรเงี้ยนะครับ แอดวันที่16เนี่ยจะตัดสินใจ ยุบไปเลย8นะครับ จะเหลือแค่8ฉบับนะครับ แล้วก็ในอนาคตอาจจะยุบไปเรื่อยๆนะครับแอดมองดูแล้วมี FC สนใจอยู่แค่2ฉบับนะครับ ก็คือ ฮีโร่แล้วก็พิชิตชัยแค่นั้น นะครับอนาคตอาจจะยุบเหลือแค่นั้นก็ได้ถ้าว่า ไม่มี FC Support นะครับและอนาคตอาจจะปิดช่องเลยก็ได้ ถ้า FC ไม่เข้าชม นะครับก็ประมาณนั้นแหละ แอดก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่ว่าแอด ยืนยันตัวตนที่ขั้นที่2ไม่ผ่านนะครับก็เลยไม่มีรายได้โฆษณาไม่เข้านะครับประมาณนั้น ก็อยู่ที่ FC แล้วแหละนะครับจะให้ช่องแอดอยู่ต่อไป ก็ ช่วย support แอดคนละ5 บาท10 บาทแอดก็จะพออยู่ได้ นะครับช่วยค่า หนังสือใบตรวจนะครับในอนาคตถ้า FC support กัน นะครับ เป็นรายประจำนะครับแอดก็จะ อยากได้หนังสือฉบับไหนแอดก็จะบอกร้านค้าให้สั่งมาเป็นรายฉบับเลย นะครับถ้า support แอด เรื่อยๆแล้วก็แจ้งความประสงค์อยากดูฉบับไหนเป็นหนังสือเลย นะครับ หนังสือเลยไม่ใช่ใบตรวจอย่างนี้นะครับในอนาคตนะครับแต่ ถ้า FC ไม่ช่วย support ขอมาแอดก็ ไม่มีความสามารถจะหามา FC ได้เพราะไม่มีทุนจริงๆแค่ใบตรวจก็ไม่มีทุนละ FC นะครับเอามาดูกันเลย2ฉบับที่ผ่านมานะครับเนี่ยงวดก่อน3 5 6 3 1นะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยมาดูฝั่ง เนี่ยตรงเนี้ยที่เขาจะมีนะครับเนี่ยเขาจะมี นี่ครับ3 3 5 6 3 1นะครับแอดจะเขียนไว้3 5 6 3 1อันนี้ใบที่ผ่านมานะครับ6 4 6 5 8โอ้ยต้องมี4ฉบับที่ไม่ใช่2ไม่ใช่3นะ FC จะแอดดูอีกฉบับนึง เอ๊ะผิดพลาดตรงไหนเนี่ย นะครับ งวด78ไปไหนอ่ะ นะครับ878เดี๋ยว FC แป๊บหนึ่ง แล้วจะผิดพลาดอะไรสักอย่าง FC แป๊บหนึ่งนะครับ ซื้อใบตรวจเยอะมาก ก็เลย และเหมือนว่า จะดูไม่ทั่วถึงนะ FC รอแป๊บเดียวนะครับ อ้าว ตกลงยังไงเนี่ย แอดเอาไปไว้ไหนละ แล้วกัน แล้วกำลังรีวิวให้ FC โดยแอดก็ไม่ได้ตรวจทาน ยังไงเนาะ FC ขออภัยนะครับ เอ๊ะทำไมแอด สะเพร่าอย่างนี้เนาะ สรุปไม่มีจริงๆ FC ไม่มีจริงๆครับ แล้วแอดไป ไว้ไหนยังไงครับ แอด FC อ่ะช่างเถอะครับ ไม่เจอไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องตรวจทานกันมาดูงวดใหม่เลยนะครับ แอดพลาดไปละ FC ขออภัยจริงๆนะครับ แอดพลาดไปละ ไม่พลาดนี่ โอ้แอดไปเขียนตรงนี้พลาดเองขออภัย FC ปะโถ อันนี้ไม่ใช่ นี่แหละคือวันที่16นี่ทำไมแอดเป็นคน โอ้ผิดพลาดอย่างแรงแล้วก็ไปหาสินี่คืองวดวันที่ ขออภัย FC นี่คืองวดวันที่16 กันยาเนี่ยเรามาออก1 ตุลาเนี่ย ต้องเขียนว่า978 FC นะครับ 9 7 8อย่างนี้ แล้วก็77นี่อย่างนี้ โอ้โหแอดก็ไปหาเถอะ นี่ถูกต้องแล้ว แอดก็ไปหาซะที่ไหนก็ไม่รู้ FC ขออภัยจริงๆขออภัยจริงๆเริ่มเลอะเลือนแล้วนะครับ <laughs> เขียนย้ำเข้าไปอีก นี่ครับ978 77นะครับ เอาให้ชัด เอาให้ชัด ชัดแล้วนะ FC แอดก็ไปหาดูสิ นี่ เราไปเขียน3 5 6ตรงนี้อีกก็โถ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ <laughs> ไลฟ์สดด้วยไม่ใช่ไลฟ์สด แอปตัดต่อไม่เป็นนะครับแอดขออนุญาตแก้ตัวนะครับขออนุญาตแก้ตัว นะครับ9 7 8 7 7นะครับ นี่9 7 8 7 7 FC 9 7 8 7 7นะครับ นี่ ตัวเนี้ยชัดแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ดูก่อนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ม้าสีหมอกคูณ2นะครับ รอท่านนานเลยเสียเวลา FC ด้วยเสียเวลาแอดด้วย <laughs> 9 7 8 7เข้านะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเข้าไป โอเค4ไม่เข้า นะครับ ส่วนใบตรวจเขียว7เข้าอีกแล้วครับนี่7เข้านะครับ4ไม่เข้า มั่นใจอีกแล้ว3กับ4อันนี้หลุดนะครับหลุด ม้าสีหมอกนะครับ7เข้าอยู่นะครับ7เข้าอยู่ แล้วก็ที่แอดดูโกตัวลุงที่แอดว่าแม่นๆนะครับแอดไปเอา5ตัวเดียวดูดิ1กับ7มา1เอ้ยมา7นะครับมา7มา7โกตัวลุงนี่เชื่อได้นะครับ มา7 FC มา7แอดไปวง5มั่นใจเกิน ไม่มา มา7นะครับ แต่ไม่มี 78 77 นะ FC แค่นี้ก็โอเคละมีหลุดอาจารย์เดียวมั่นใจแล้วหลุดนะครับเนี่ยหลุด เอามาดูของใหม่ครับ เดินหน้าได้สักทีนึง แอดก็ ดูทีละ2กับ3นะครับ หรือลั่นสนั่นเมืองงวดที่แล้ว4กับ7เข้า7นะครับเนี่ย4กับ7เข้า7งวดนี้หรือลั่นสนั่นเมือง5กับ0นะครับชอบประจันนะ FC ส่วนใบตรวจเขียว8กับ5นะครับแอดมองว่า8นะครับ8สวย FC นี่ชอบส่วนตัวนะครับแต่ FC ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ เอา5ถ้าชอบก็จัด มั่นใจอีกแล้ว1กับ9นะครับชอบก็จัด FC เอามาดูฝั่งนี้ใบตรวจม่วง2กับ3แอดชอบ2นะครับ28ส่วนโกโตลุงนี่ครับ แอดชอบ2นะครับชอบ8แต่ FC ชอบ3ก็จัดไป3ก็สวยนะครับแต่ทำไมแอดไม่ชอบแปลกนะครับแปลก เอา2ครับ แล้วก็8นะครับ81 21นะครับ31ก็สวยเอาแอดเอา31อีกตัวนึงตามนี้ ละ27นะครับ27ประมาณนี้เลย โกตัวลุงนี่เชื่อได้นะครับ 80% บวกความแม่นนะครับหรือ 90% เลยก็ว่าได้ นะครับ เนี่ย3ตัวเนี่ยมา1ตัว หมดที่ผ่านมาก็1 3ตัว7 2ตัว5 1ตัวแอดไปเอา5ตัวเดียวเอาแปลกมันใจเกิน นะครับ ส่วนมากจะมา3ตัวกับ2ตัวนี่แหละเหมือนกันนะครับ งวดนี้นะครับ3ตัวคือ2 2ตัวคือ3 1ตัวคือ8นะครับ ก็มองที่2เป็นหลักนะครับ2เป็นหลักแล้วถ้า2มาให้มองบนเป็นหลักนะครับ FC ตามนี้ เอาต่อครับ3กับ2เอาถอยหน่อย3กับ2มาถึงแล้วเข้าไหม7เข้านะครับ7เข้า8เข้า แอดมาร์ก8ไปด้วย นะครับ7เข้า8เข้า เข้าตัวเด่นนะครับชุดไม่เข้าเนี่ยครับ เปลี่ยนจะมือหลุดนะครับหลุด คนรวยโชค1กับ5 4กับ8เข้า8นะครับเข้า8เข้า8 ประมาณนี้ เอาของใหม่ครับ ของใหม่369ก็6นะครับ6 3ก็สวย FC เอา61ครับ4กับ8ก็เอา8ครับ86ครับ82ตามนี้ เซียนจะมือ5กับ1จัดไปถ้า FC ชอบ คนรวยโชค2กับ8 2เอา8เอานะครับ2นี่27นะครับบน แอดมั่นใจนะครับ3กับ6แอดมั่นใจ6เหมือนกันล่างนะครับ ตามนี้62สวยงาม เอาไปครับ กระต่ายขาวนะครับ3กับ6เอา6ไป68ครับ1กับ8 8อยู่แล้วนะครับ28ตามนี้ ถ้า1ก็21 12 18 81ถ้า1มานะครับตามนี้ เอาด้านในนะครับ แอดมา งงกับตัวเองก็เลยกลายเป็นเสียเวลา FC ต้องขออภัยจริงๆนะครับ แอดจะไปเร็วหน่อยนะครับจะไปเร็วหน่อย ด้านในอาจารย์เยอะมากเลย นะครับแต่ก็ตัวไม่เล็ก ตัวใหญ่อยู่ นะครับ ออก9 7 8 7 7นะครับ7เข้า8เข้า ในแอดมาร์ก8ด้วยนะครับ8เข้า ตามนี้ นะครับ2เลข7โอ้แม่นแท้แม่นครับแม่น7บน7ล่างเลย2เลขเข้าท่านะครับ ชุดไม่เข้าเข้าตัวเด่นแอดก็ พอใจแล้ว นะครับเข้าดีครับ ของใหม่ครับ ของใหม่แม่นชัวร์2โอเค แอดชอบนะครับ21 28 3 FC ชอบก็จัดมาวิ่ง2โอเค2 7นะครับ นี่6 2 7สวยมาก FC นะครับ8ก็ชอบ8 6นะครับ FC ชอบ8 3ก็จัด2เลขให้4กับ1นะครับ ถ้า1ก็1 2นะครับ1 8แล้วจะชอบ1 3 1 5แล้วแต่ FC ตามนี้ครับ อ้าวลุงดำหนวดแดง ทีมงานมาทองคำนำโชคงวดที่ผ่านมา7เข้าครับ1ไม่เข้า1ไม่เข้าหลุดนะครับ เอาลุงดำหนวดแดงงวดแดงงวดนี้9กับ5ชาวก็จัด FC ทีมงานมาทองคำนำโชค4นะครับ ตามนี้ ถอยอีกนะครับถอยอีกเอาฝั่งนี้3บ้าง แปะกงกลาท้าพิสูจน์โชคคูณทวีนะครับ แปะกงท้าพิสูจน์โชคคูณทวีงวดที่ผ่านมา7เข้านะครับ7เข้ากลาท้าพิสูจน์หลุดนะครับหลุด โชคคูณทวี8เข้าครับ อ้าว78ด้วยนี่ นะครับ78ด้วย นี่ครับ78ด้วย เข้าครับกาท้าพิสูจน์หลุด เอาวันนี้โชคคูณทวี7กับ9 7อยู่แล้วนะครับ72กาท้าพิสูจน์นะครับดู RFC แปะกง2เอาชอบนะครับ72ครับ ตามนี้ มั่นใจชอบ7227 FC บนด้วยครับ เอามาดูลูกบอลกับซุปเปอร์แมนนะครับ ลูกบอล หมดที่แล้ว7เข้า นะครับ6ไม่เข้า0ไม่เข้า5ไม่เข้า9ไม่เข้านะครับลูกบอลเข้า7ตัวเดียววันนี้ลูกบอลให้2กับ8ชอบทั้ง2ทั้ง8เลย3กับ9ชอบก็จัดนะครับซุปเปอร์แมนให้6ชอบอยู่61 68ครับ เอาล่างให้0ตามนี้ เอาถอยมาอีกครับ รวยตัวเดียวยอดภูตะเบอร์ชัวร์จริงนะครับ นี่ 4งวดนี้เอ้ยงวดที่ผ่านมา4หลุดนะครับหลุด1กับ5หลุด7เข้า5หลุด ยอดพุตะเข้า7รวยระเบิดยังไม่ถึง วันนี้ให้5นะครับรวยตัวเดียวบน เบอร์ชัวร์2แล้วก็27นะครับ ยอดพุตะให้8 81 86ครับ6สวยนะครับ68ครับนี่แอดกี่เครื่องหมายถูกเลยถูกใจ นะครับ ประมาณนี้ ถอยมาครับ รวยระเบิดเลขทรงพลังงวดที่ผ่านมา รวยระเบิดให้ ไหนอะ รวยระเบิด ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าหลุดหมดเลย วันนี้ทรงพลังให้8นะครับ86 82 2ชอบนะครับ12 62 3แล้วแต่ FC ถอยมาครับ อ้าวแอดปล่อยมือตั้งนานขอไป FC เฮ้ยทำไมมันแรงมัวมัว จะจบละเพิ่งมารู้ตัวขอไป FC ขอไป นี่ครับ หมูเซียนงวดที่ผ่านมา4หลุดครับ5ก็หลุดครับ1หลุดครับ หลุดหมดเลยนะครับโอ้ไฟสว่างหลุดหมดเลยหมูเซียนให้5วันนี้ นะครับ โชครวยให้2เอา2ชอบ โดยเฉพาะ27นะครับ5กับ1ชอบตัวไหนถ้า1มาก็8118นะครับ ตามนี้ เอาไปต่อครับ แอดขออนุญาตทำเวลาหน่อย นะครับเอากระต่ายทอง สิงห์ทองคำนะครับ กระต่ายทองงวดที่ผ่านมา779นะครับ7เอ้ย978แล้วก็77นี่779มาจากไหนเนาะ นะครับหลุดหมดเลยครับ7เข้า วันนี้กระต่ายทองให้2กับ9 2นะครับ สิงห์ทองคำ6กับ1เอา6ครับ68ถ้า1มาก็12 18ตามนี้ ถอยมาสุดกระดาษละนะครับสุดกระดาษละ ล็อกพารวยนะครับก็ดูเอา FC ซับในซอง2นะครับโอเค27นะครับ3จัดไป FC ถ้าชอบ สายฟ้าผ่า6นะครับ68ล่าง0ตามนี้ รับลวงลึกนะครับ รับล้วงลึกนะครับ3กับ5 2กับ8นะชอบทั้ง2ทั้ง8เลยนะครับ8 6โชว์เลขเด็ด8อ้าว2ก็ชอบ1 2 7 2ประมาณนี้ครับ FC ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะครับ จบการรีวิวเรียบร้อยนะ FC เนี่ยซับในซอง ตรวจทานไม่เข้านะครับ หลุด แอดมาร์ค5มาร์ค0หลุดนะครับไม่เข้า อันนี้ก็หลุด ล้วงลึกหลุด มาเข้า8ตัวเดียวเนี่ย นี่มาเข้า7นะครับ อันนี้ก็หลุด เข้ารับล้วงลึกอย่างเดียวนะครับรับล้วงลึก นี่ที่แอดบวกกับ8นะครับ นี่แหละ เอ้าประมาณนี้ FC ก็ให้ FC แคปกัน เนาะ กินเวลามาพอสมควร3 2 1อ่ะด้านหน้า3 2 1สุดท้ายใน FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้เนาะรอดพ้นจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลกันทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม